ทุกคนครับหลังอาบน้ำเสร็จทุกคนใช้ตัวไหนกันครับสำหรับผมผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นของ Oriental Princess นะครับผม Youth Revival นะครับผมตัวนี้จะเป็นน้ำตบนะครับผมน้ำตบกลิ่นดอกไม้นะครับผมให้หน้าของเราดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนวัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยใช้นะครับผมแต่พออายุเข้าเลขสามแล้วก็รู้สึกว่าเออหน้าเราก็แบบเริ่มไปแล้วเหมือนกันนะครับผมหน้าก็แบบ เออต้องบำรุงแน่นะครับผมก็แบบใช้แน่หน่อยนะครับผม เออโปะไปบนใบหน้าก็ลำคอนะครับผม โปะโปะ อืมมีกลิ่นหอมด้วย ตบให้ให้ดูเด็กอืมแบบหอมอะหอมสดชื่นมากเลยนะครับผมเริ่มต้นของวันนะครับผม เนี่ย หน้าดูแบบ ดูมีน้ำมีนวลดูแบบชุ่มชื่นขึ้นนะครับผมใช้ทุกวันนะครับผมหลังอาบน้ำให้เป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับผมกับเอ่อน้ำตบของ Oriental Princess ตัวนี้เลยนะครับผม ใช้ดีใช้ปังนะครับผม ต้องดูแลหน้าของเราแบบ ให้หน้าของเราแบบดูเต่งตึงขึ้นนะครับผมเข้าเลขสามก็ต้องดูแลหน้าผู้หญิงใช้ได้นะครับผมผู้ชายก็ใช้ได้นะครับผมผู้ชายก็ต้องดูแลหน้าของผู้ชายเหมือนกันนะครับผมอย่าปล่อยให้หน้าเขาปะของเราเนี่ยไปตามกาลเวลานะครับผมใครสนใจนะครับผมกำลังมองหาน้ำตบแนะนำตัวนี้นะครับผมใช้แล้วดีแบบใช้แล้วปังหน้าแบบ รู้สึกหน้าเปล่งปลั่งหน้าเด้งๆเลยนะครับผม นี่แนะนำเลย